สวัสดีครับ มาถึงเกมนี้สักที คือผมบอกว่า เกมรอเกมอัปอัปเดตนะอัปเดตนะ ไม่มีเกมเฮียได้อัปเดตสักเกมเลย <laughs> เล่นอันนี้ไป ผัดเปลี่ยนกันไปนะครับ เล่นรถเดียวกูก็เมื่อยเมื่อย <laughs> ตัดต่อเยอะเมื่อยขี้เกียจเล่น พูดง่ายๆขี้เกียจเล่นนั่นแหละ ไม่มีชุดไหนน่าสนใจเลย รูปแปลงเลส เลือกไม่ถูกอ่ะ กี่นาทีแล้ววะ <laughs> หนึ่งนาทีแล้ว อะไรดีวะ เฮ้ย โอ้ยก็ดังเท่ อ่าครับ เอาละฮะ ที่ทรงผมนี้ก็เข้านะ เออ อันนี้เป็นสีขาวได้ไหม โอ้ยเป็นสีขาวหน้าอย่างแจ่ม ไอ้พวกนี้ไม่ต้องใส่ดีกว่า เฮ้ย ไม่ใส่เหี้ย ไว้เขียว ไว้เขียว ตาสีขาวไม่มีเหรอวะ กูอยากให้ตาสีขาวไม่มีเหรอ เออ ซูเปอร์แมน ซูเปอร์ฮีโร่ <coughs> เสียงกูก็แหบ <laughs> เหมือนไม่ได้กินน้ำมา กูกินน้ำอยู่นะ ทำไมเสียงพี่แหบ โอ้อย่างเท่ อย่างสัตว์ อย่างเอ็กเลย อย่างเอ็ก หนังเอ็กเลย หนังเอ็กไม่ใช่หนังโป๊นะเว้ย ว่าไปเรื่อย โอ้ย อย่างนี้ยังแจ่ม อลังการงานสร้าง เวลาสองทุ่ม ไอ้รูปปั้นนี่มันไม่ขาวไปหน่อยเหรอวะ รูปปั้นนี่ก็ขาวเกิน เออปึ๊บปึ๊บ เออ ช่างแม่งเลย เฮ้ย อัศวินขี่ม้าขาว อัศวินขี่ม้าขาว เฮ้ย เหี้ยมาไหนเนี่ยไอ้สัส โอ้โห มันก็เดินมาซะไกลเลยเนาะ เวน กูตกใจเหี้ย อีชะนี อีชะนี สีสวยดีว่ะ ไม่ได้ขี่รถไฟมานานแค่ไหนแล้ววะ part เก่าๆกูอยากกลับไปดูนะ เอ้าไม่ใช่กูไม่ได้ขี่อย่างนี้ เอา โอเคในเมื่อมึงให้กูงี้กูเอางี้แล้วกัน <laughs> เห็นวิวเยอะ เห็นวิวเยอะกว่าเดิม เอากูไหลกูไหลเฮียกูไหล กูไหลอย่าดีกว่ากูไหลกูไหล ขี่ล้างท้ายเลย ยามกลางคืนนี่แหละสวยงาม ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วเอ๊ะแล้วมัน แล้วมัน แล้วมันยังไม่เตะ ผ่านไปสี่สี่อันแล้ว โว้ ปราสาทแมว ปราสาทแมว โว้ เออนี่นะความมัน อะไร H E E คืออะไรวะ H E E คืออะไร H E E H E E คุ้นๆว่ะ เฮ้ยอะไรวะ H E E อ่ะ <laughs> เออแล้วกูคุ้นๆว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเสิร์ชดู มันจำได้ลางๆว่ะไอ้ H E E อ่ะ H <laughs> E E H G G อยากเห็นดวงตา กูเลือกเป็นสีแดงไม่ใช่หรอวะ ทำไมมันสีชมพูอ่ะ <laughs> หรือเปล่าวะ สีชมพูใช่ไหม <laughs> กูเลือกเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยอะไรวะ อย่ามาเตะ อย่ามาเตะคือไซ เฮ้ย ใครขึ้นไปวะ ทำไมมันบินได้อ่ะ มันต้องมีคนไปซูนมันแน่ๆ ก็ไม่มีคนนี่หว่า ทำไมมันลอยได้ล่ะ หมายความยังไงกัน ทำไมเจ้าหลงลอยลอยได้ วะ มันน่าจะมีไฟเยอะกว่านี้เหรอ ถ้าเขาใส่ไฟเยอะกว่านี้น่าจะดี <coughs> ปราสาทแมวเหมียวไฟก็ไม่ค่อยมีเลย ฮะกูอยู่ไหนวะเนี่ย อัศวินต้องมาทัวร์ มาทัวร์ลงมาทัวร์ลง โอ้ร้อนนะวะมื้อนี้ วันนี้ร้อนมาก แดด แดดแม่งก็แรงด้วยอ่ะ สิบแปด เออ หกโมงเย็นแล้วแม่งก็ยังแดดก็ยังมีอยู่นะครับ ร้อนมาก ร้อนมากวางลง ยานอวกาศล่อนเวหา เล่นให้หมด เล่นให้หมด มันทัวร์ มันทัวร์อย่างอื่นไม่ได้เหรอ ไปทัวร์อย่างอื่นได้ไหม เฮ้ย ทำไมเราขับไม่ได้วะ ว้าว ลาอู ลาอู มันน่าทัวร์ที่อื่นได้บ้างเนาะ ร้านปิด ร้านปิด ขี่มอเตอร์ไซค์ทัวร์แล้วกัน เออ เปิดไฟ มอเตอร์ไซค์ช้าจังวะ ว้าว กูนึกว่าผีหลอก ไอ้เหี้ยแม่งตกใจหมด เออ เอามอเตอร์ไซค์ตกน้ำมีดแม่วะ โอ้ เสียของเลย ทำไมห้อง ทำไมบ้านหลังนี้มันเปิดไฟวะ อ๋อ มันก็เปิดทุกบ้านนี่ว่ะ เออ น่าจะเข้าได้เนาะ เสียดายว่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะกูฮ้อน เออ จริงด้วยดิ เขาน่าจะทำมาประมาณนี้มั้ง ไม่น่ามีมากกว่านี้นะ ไอ้ตรงนี้เปิดไฟแล้วมันจะเป็นยังไงวะ ไม่ใช่ดิ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเป็นยังไง มันเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย ไม่ได้มีคนมาเรียนหนังสือหรอ ใช่ไหม จะมีคนมาเรียนหนังสือหรือเปล่า อยากรู้มากเลย อันนี้เปิดตอนกลางคืนไหม ไอ้เหี้ยมันเปิดร้านตอนกลางคืนเหรอ เหี้ย ว่ามึงขายอีขยันขายยังวะ สามทุ่มครึ่งแล้ว กูไม่มีเงิน <laughs> แดกข้าวไม่ได้เหี้ย หมู เออเออไม่ใช่ เออเออ อะไรวะ โอ้ยตัวอะไรมันกัดกูวะเนี่ย มันจะมากัดกูทำไมวะเนี่ย ไม่ใช่ไอ้เหี้ย กูจะคุยกับหมู อ๋อ กูกดผิดอีเวนว่าอยู่แปลกๆ หมูคุ้ง จั่ว เอาหมูไปหั่นดิ หมูเหี้ยยืนยืนสองขาวะ หั่นหมูเร็ว พ่อค้าหันหมู หั่นหมู หันหมูเหี้ยวะ <laughs> หั่นหมู หมูตัวนี้ชิวมาก จูบ เฮียมึงกอดไข่กูไอ้เวน มึงกอดไข่เอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> ดีนะตัวมึงเตี้ย เฮ้ยเฮียมาอีกแล้ว เข้าร้านไม่ได้โง่ <laughs> เข้าร้านไม่เป็น พี่หมูแม่งอย่างเทพเลย พี่หมูวิ่งสองขา ถ้าเราตีพี่หมูเป็นยังไงวะ ตีไม่ได้ทำไงวะ ยิงก็แล้วกันยิงยิงยิง เอายิงได้ดีวะ หมูเอามาตายเหี้ย มันยิงไม่โดนวะ ห้ามเล็งเป้าดิ อะไรวะ I love you บ้านพ่อมึงไปไกล I love you I love me อย่าวิ่งหนีกูหมู อู้ เทศกาลฆ่าหมู โอ้วิ่งเร็วจังวะ กูต้องบินตามแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเหี้ยโอ้โหเกือบลงไม่ทัน เทศกาลฆ่าหมูมาแล้ว เอาละครับจังหวะนี้มันไปได้ไม่ได้แล้ว เอากูยิงตัวเองทำเหี้ยเลยโอ้ ถอยมาถอยมา หมูเอามาตายเหี้ย โหดจังวะ ฆ่าหมูก็ไม่ได้ครับนี่ ไปไป ไป ไป กูหมดมุกแล้ว ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยต้องยิงไข่เหี้ย ต้องยิงไข่ค่อยโดน โอ้ หมดแล้วไม่ <laughs> หมดแล้ว เย็ดไม่ ไปละไปละ อุ้ยเหี้ยหมูมันวิ่งเร็วมากเลย มันจะวิ่งไปไหนวะ อุ้ย ไล่กระทืบหมู เดี๋ยวนะดูนี่วิ่งไปไหนวะ วิ่งไปไหนของมันวะ ปกติต้องวิ่งหาตำรวจไม่ใช่เหรอวะ เอากูมึงหลอกกูเหี้ย มันมาเข้ามาทำอะไรห้องนี้วะ มึงไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้หมูเวน หึมาทำอะไร ฆ่าไม่ตายอ่ะเหี้ยอย่างโหดเลย ไอ้หมูตัวนี้ แล้วก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วอ่ะ เออ งงว่ะ อะไรวะ โอเค ก็งง งงกันต่อไปครับ ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะ โฆษณาอะไรวะ เอาออกไปดิ ไอเนี่ย มันโรงเรียนอะไรอ่ะ เออ ช่างมันเถอะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ